คำถามยอดฮิตครับ แพ้นมกินเวย์ได้ไหม Pre-workout เนี่ยมันกินทำไมมันทำงานยังไง แล้วมันช่วยยังไงนะครับผม รุ่นใหญ่กินเวย์ได้ไหมนะครับ ผมต้องบอกว่า แป้มสวัสดีครับชาว Fitwhey นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน EP 2 นะครับรายการจากปากของคนขายเวย์นะครับผมก็ผมได้ทำมา 2 EP ก่อนหน้านี้ มีคำถามที่น่าสนใจมากมาย ใครไม่เคยดู ลองย้อนกลับไปดูกันนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมได้รวบรวมคำถามจากทุกช่องทางของ Fitwhey นะครับไม่ว่าจะเป็น Inbox TikTok YouTube Facebook นะครับผมออกมาแล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มาติดตามกันได้เลยครับ คำถามยอดฮิตครับ แพ้นมกินเวย์ได้ไหม การแพ้แลคโตสไม่ได้เป็นใช่หรือไม่ใช่ แพ้หรือไม่แพ้ไม่ใช่ครับ เป็นเรื่องของปริมาณนะครับ1หยดเราไม่แพ้2หยดเราไม่แพ้ ต้องไปหาว่าปริมาณเท่าไหร่ที่เราแพ้กันแน่นะครับ สามารถซื้อนมลองดูได้ ผมจะบอกว่านมกล่องนี้นะครับ250 ml มีน้ำตาลแลคโตสอยู่ที่ 11 กรัมต่อกล่องครับ แต่เวนี้นะครับมีน้ำตาลแลคโตสเพียงแค่ 2 กรัมต่อช้อน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยตัวนี้ยังโปรตีนมากกว่านมกล่องนี้ถึง 3 เท่าด้วยกันนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าเราจะแพ้เวไหมนะครับ โดยที่เราไม่เคยกินเวใช้หลักคิดง่ายๆครับ ตัวนี้มี 2 กรัม ตัวนี้มี 11 กรัมถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าผมกิน 20% ของกล่องนี้ได้ก็คือ 50 ml แล้วผมไม่แพ้ ผมก็สามารถกินแบมแดง 1 ช้อนได้นะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมเลย ผมกินนมทั้งกล่อง ผมจะมีอาการท้องอืดแต่ผมกินเว1ช้อน ไม่มีอาการท้องอืดถ้ากินแบมแดงแล้วยังแพ้อยู่ครับ เรามีตัวเด็ดกว่านั้นครับ ก็คือ isolate นะครับ isolate เนี่ยน้ำตาลแลคโตสเนี่ยจะน้อยกว่า concentrate โดยประมาณนะโดยประมาณ 5 เท่าได้เลยนะครับ เทียบในปริมาณโปรตีนที่เท่ากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกินนม 1 ใน 25 กล่องนี้ได้หรือแค่ 4% เนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะกิน ISO ได้ ดังนั้น take away ที่ผมจะฝากไว้เลย ถ้าคุณกินนมนิดหน่อย แล้วคุณไม่เป็นอะไร คุณก็สามารถกินเวย์แบมแดงหรือกิน ISO โดยที่ไม่แพ้แลคโตสได้แน่นอนครับ Next question ครับ รุ่นใหญ่กินเวย์ได้ไหมนะครับ ผมต้องบอกว่า ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ อายุนิยามที่ 50 บวกขึ้นไปนะครับผมโปรตีนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะผู้สูงอายุนะครับมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนตัวการ movement ขัดกับความเชื่อส่วนใหญ่ที่ว่าพอสูงอายุปุ๊บเขาก็จะลดปริมาณเนื้อสัตว์นะครับ เพราะว่าเคี้ยวไม่ได้ย่อยไม่ได้นะครับ ถูกในแง่หนึ่ง แต่ต้องไม่ลดโปรตีน ดังนั้นต้องเสริมโปรตีนประเภทที่ย่อยง่ายเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวย์โปรตีนนะครับ ถ้าเป็นมังสวิรัติก็สามารถลองเป็น soy protein หรือเป็น plant protein ได้ แต่รวมๆแล้วห้ามลดปริมาณโปรตีนลง โปรตีนต้องเป็นอย่างน้อย 30% ของ total diet นะครับ ไม่ต้องจำตัวเลขนี้นะ แค่รู้ไว้ว่าการลดโปรตีน การเพิ่มผักเพิ่มผลไม้ ไม่ได้ดีเสมอไป diet ทุกประเภทจะต้องเป็น balance diet นะครับ มีส่วนหนึ่งที่เป็นโปรตีน ส่วนหนึ่งที่เป็นผักผลไม้ จึงจะ Optimal สำหรับผู้สูงอายุ เพราะทุกๆปีนะครับ กล้ามเนื้อเราจะลดลง 1%ไขมันจะเพิ่มขึ้นอีก 1%มันสวนทางนะครับ ไม่ต้องรออายุเยอะ การออกกำลังกายประเภท weight training การเสริมโปรตีนนะครับ แล้วก็การ cardio จะช่วยชะลอกระบวนการนี้ ให้เรามีกล้ามเนื้อให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ และไขมันไม่ได้มากเกินนะครับ จะทำให้การขยับกระฉับกระเฉงคล่องตัว เพราะกระฉับกระเฉงคล่องตัวก็ออกกำลังกายได้ ออกกำลังกายได้ก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตแบบที่เราเรียกว่า pain free ได้นะครับ หลักการของกล้ามเนื้อคือ use it or lose it ไม่ใช้มันก็หายนะครับ ฉะนั้นเราต้องใช้มันตลอดเวลา แต่ใช้มันเราก็ต้องบำรุงมันด้วย ด้วยการเสริมโปรตีนครับ มีคำถามเข้ามานะครับ ถามว่า pre-workout เนี่ยมันกินทำไม มันทำงานยังไง แล้วมันช่วยยังไงนะครับผมจะบอกกันเลยว่าคอนเซ็ปต์ของ pre-workout ให้เรานึกภาพง่ายๆนะ คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับที่มีส่วนผสมที่พรีเมียมทาง Sport Nutrition นะครับ และปราศจากน้ำตาลนะครับ เพราะว่าความแตกต่างหลักๆ เลยของ pre-workout กับเครื่องดื่มชูกำลังคือ เครื่องดื่มชูกำลังส่วนใหญ่มักจะมีกลูโคสไซรัปหรือว่าน้ำตาลนะครับ น้ำตาลน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นส่วนผสมนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย pre-workout ไม่ได้มีแค่คาเฟอีนอย่างเดียวแบบที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ pre-workout เนี่ยช่วยทั้งหมดเกี่ยวกับ 3 เรื่องได้แก่ มุมแรกก็คือความตื่นตัวมุม 2 พละกำลังมุม 3 นะครับ ความปั๊มนะครับผม ข้อควรระวังของ pre-workout นะครับคือต้องระวังเรื่องของปริมาณคาเฟอีนรวมแค่นั้นเอง เพราะว่าตัว pre-workout เขาก็จะมีคาเฟอีนอยู่แล้วนะครับ คาเฟอีนที่เราพบในชีวิตประจำวันก็ได้แก่กาแฟน้ำอัดลม ถ้าคุณกินกาแฟได้แค่วันละแก้ว กินเพียงแค่1ส่วน3ช้อนตัวนี้นะ ช้อนมันเล็กมาก1ส่วน3นะครับ ถ้ากินกาแฟได้วันละ 2 แก้ว ให้กิน pre-workout แค่ครั้งละครึ่งช้อนนะครับ ถ้ากินกาแฟได้เกิน 3 แก้วขึ้นไปต่อวัน ให้กินได้ครั้งละ 1 ช้อนนะครับผม โดยที่ผมแนะนำนะครับว่า ผมว่าเป็นคนชอบกาแฟนะครับ ฉะนั้นผมติดกาแฟช่วงเช้าผมจะกินกาแฟ ระหว่างวันผมจะกินกาแฟ แต่ถ้าก่อนเล่น 3 ชั่วโมงผมจะไม่กินกาแฟเลย แต่จะกิน pre workout ตัวเดียวนะครับ ว่าง่ายนะตอนเล่นมันต้องดีดนะครับ ฉะนั้นผมใช้มันแทบทุกวัน ดังนั้นเนี่ยของผมเลยเป็นไซส์พิเศษกับ 2.5 โลไซส์ monster นะครับ แต่ว่าที่เราขายใน Fitwhey รู้สึกว่ามันจะอยู่แค่ประมาณสัก 40 กว่าเสิร์ฟนะครับ ไซส์เล็กนิดนึงนะครับผม ถ้ามันกินได้เกือบ 50 ครั้งนะแล้วเราใช้แค่1ส่วน3ช้อน มันใช้ได้ 150 วันเล่น ถ้าเล่นวันเว้นวันมันเท่ากับ 300 วันมันเกือบ 1 ปี ราคามันอยู่ 1,500 บาท 1 ปี 1,500 บาทหาร 12 เดือนมันตกแค่เดือนละ100กว่าบาทนิดๆ มันถือว่าเป็นอาหารเสริมที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลย ที่สำคัญที่สุด Pre-workout มันเป็นอาหารเสริมที่คุณกินแล้วต้องเล่น ถ้าไม่เล่นรับรองได้ครับ ตาค้างนอนไม่หลับแน่นอนครับ EP นี้นะครับผมก็ยึดหลักการประชาธิปไตยนะครับ ก็คือคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยที่สุดนะครับ เราก็มาตั้งเป็นคำถามแรกคำถาม 2 แล้วก็คำถาม 3 นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมและทีมงานนะครับ เรามีความหวังเราอยากได้ 500,000 subscribe นะครับวานนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่าคิดว่าเราเป็นเพียงแค่ 1 คนนะครับ ทุกๆ การกดไลค์กด subscribe มีค่านะครับต่ออัลกอริทึมของ YouTube ถ้าอัลกอริทึมพวกนี้ดีขึ้นนะครับ ต้นทุนของ Fitwhey ก็จะถูกลงนะครับผมพอต้นทุนถูกลงนะครับ เราก็จะนำไปเป็นส่วนลดมอบกับให้ลูกค้านะครับ การกดไลค์การกด subscribe หรือแม้กระทั่งการคอมเมนต์ของท่านนะครับ เป็นการช่วยทำให้แบรนด์ Fitwhey นะครับยั่งยืนขึ้นต้นทุนถูกลงและที่สำคัญที่สุดนะครับผมเรียกว่าเราได้ engage กัน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันตลอดครับ ขอบคุณมากครับ แล้วติดตามกันใหม่ใน EP หน้า แล้วก็ยืนยันคำเดิมครับเพราะ Fitwhey แม่งโคตรเถื่อนเฮ้ย cut